สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tarot by Luktan ช่องที่เราจะดูดวงแบบคู่คิดเป็นกัลยาณมิตรแห่งใจค่ะ คลิปนี้จะเป็นการดูดวงชาวราศีพิจิก หรือว่าผู้ที่ผูกลัคนาแล้วเป็นราศีพิจิก ในช่วงเดือนตุลาคม 2564 ค่ะ ช่องนี้เราจะอ้างอิงการแบ่งวันที่ตามโหราศาสตร์ตะวันตก ฉะนั้นผู้ที่เกิดราศีพิจิกก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 ตุลาคมค่ะถึง 21 พฤศจิกายนค่ะสำหรับใครที่ต้องการดูตามลัคนาและยังไม่ทราบลัคนานะคะ ลูกตาลจะแปะลิงก์เว็บไซต์ในการหาลัคนาไว้ให้ด้านล่าง การทำนายครั้งนี้ค่ะจะเป็นการทำนายโดยกว้างไม่ได้เฉพาะเจาะจงสำหรับใครเป็นพิเศษ ฉะนั้นดูได้เพื่อเป็นกำลังใจเป็นแนวทางนะคะ แต่สำหรับการตัดสินใจแล้วค่ะ ยังไงแนะนำเป็นการดูดวงส่วนตัวจะดีกว่านะคะ แล้วก็สามารถติดต่อลูกตาลได้ที่ Line Official Account Line @tarot by ลูกตาลค่ะ เดือนตุลาคมนี้ชาวราศีพิจิกจะเป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยวเรามาดูหน้าไพ่กันเลยดีกว่าค่ะไพ่ตรงกลางของคุณคือ Three of Pentacles ค่ะ The Chariot Nine of Wands Nine of Cups นะคะ Five of Wands นะคะ Ace of Cups นะ Six of Cups ค่ะ Six of Pentacles King of Wands และใบสุดท้ายนะคะเป็น The Empress ค่ะ เดือนนี้นะคะ ลูกตาลมองว่าชาวราศีพิจิกมีโอกาสเข้ามาค่อนข้างหลากหลายค่ะ แล้วก็มีโอกาสในการเสียสละนะคะ มีความเป็นผู้นำในมุมของความรักเนี่ยก็มีโอกาสดีๆหยิบยื่นเข้ามานะคะ คนรักเก่าบางคนอาจจะกลับมา แล้วก็มีโอกาสที่จะมีลูกมีบุตรได้ค่ะ ด้านการงานแล้วก็การเงินนะคะ ช่วงที่ผ่านมาค่ะ King of Wands แล้วก็ Six of Pentacles ขึ้นมาค่ะ ลูกตาลมองว่าคุณเองนะคะ จะมีภาวะในการเป็นผู้นำ คุณจะโฟกัสไปถึงเป้าหมายในระยะไกลนะคะ ขององค์กร หรือว่าถ้าคุณทำงานคนเดียวเนี่ย คุณอาจจะโฟกัสไปที่อุดมการณ์ของคุณนะคะ ว่างานของคุณเนี่ยต้องการให้ไปในทิศทางไหนนะคะ Six of Pentacles ขึ้นมาเนี่ย ลูกตาลมองว่ามันมีโอกาสที่จะได้ไม่ค่อยคุ้มเสียสักเท่าไหร่ค่ะ ทำงานเนี่ยเหมือนทำบุญเลยเนาะ เหมือนกับเราจะต้องเสียสละลดอัตราลดตัวตน บางคนเนี่ยในมุมของคนที่เป็นพนักงานประจำเนาะ แต่มองว่าคุณทำงานค่อนข้างหนัก แต่ผลลัพธ์มันอาจจะออกมาไม่ค่อยได้ดั่งใจคุณสักเท่าไหร่ แต่ในมุมของผู้ประกอบการต่างๆเนี่ย แต่มองว่าคุณเองอาจจะต้องแบบเสียสละลดราคาเข้ามาเนาะ อาจจะมีลดแลกแจกแถมในเรื่องของการแบบค้าการขายเนี่ย เพราะว่าคุณเองเนี่ยก็อาจจะมองไปในระยะไกลแล้วค่ะว่าถ้าเราทำแบบนี้เนี่ยมันอาจจะสร้างผลลัพธ์ดีๆนะคะ สร้างแบบ loyalty ให้กับเรื่องของแบรนด์ของตัวเองได้นะคะ Six of Cups แล้วก็ Three of Pentacles ขึ้นมาค่ะ ลูกตาลมองว่าคุณเองอาจจะได้รับโอกาสจากคนเก่าเนาะค่ะ อาจจะเป็นคนในวงสังคมเก่าๆของคุณนะคะ เจ้านายเก่าของคุณอาจจะเรียกตัวกลับไปทำงานได้นะสำหรับคนทำงานประจำ หรือถ้าคนที่ทำงานที่เป็นผู้ประกอบการแล้วอะค่ะ แต่แนะนำว่าการที่ทำการตลาดกับคนที่เป็นลูกค้าเก่านะคะ ลูกค้าเดิมของคุณที่เป็นทีมแฟน support ของคุณนะคะ ก็จะให้ผลดีมากๆนะคะ Ace of Cups แล้วก็ Seven of Cups ขึ้นมาค่ะ ลูกตาลมองว่าคุณมีโอกาสดีๆ หยิบยื่นเข้ามานะคะ มีโอกาสหลากหลายนะคะ มี choice ใหม่ๆเข้ามานะคะ จนบางทีคุณเองอาจจะขาดการโฟกัสค่ะ ในเรื่องของ การงานเนี่ยที่เป็นงานประจำในตามมองว่าคุณมีโอกาสที่จะมีโปรเจกต์อะไรใหม่ๆเข้ามาค่ะ แล้วงานเนี่ยมันอาจจะรู้สึกว่าคลุมเครือหรือยังไม่เป็นรูปเป็นร่างอย่างชัดเจนนะคะ Five of Wands แล้วก็ Nine of Wands ขึ้นมา ลูกตาลมองว่าการทำงานเป็นทีมเดือนนี้อาจจะรู้สึกว่ามันมีปัญหานะ ในมุมของ Five of Wands เนี่ยมันเป็นความขัดแย้งเพราะว่าเรามีความคิดเห็นไม่ตรงกันนะคะสำหรับบางคนที่เป็นฟรีแลนซ์หรือทำงานคนเดียวเนี่ยมันอาจจะไม่ได้หมายความว่าเราไปตีกับใครนะ แต่มันอาจหมายความว่าเราอาจจะตีกับตัวเองค่ะ The Chariot แล้วก็ Nine of Wands ขึ้นมาค่ะ ลูกตาลมองว่าคุณสู้เต็มที่นะคะ แต่บางทีคุณก็มีความระแวงค่ะ คุณไม่มั่นใจว่าสิ่งที่คุณทำมันดีพอแล้วหรือยังนะคะถ้ามีการประชุมในช่วงนี้นะคะ ลูกตาลอยากให้คุณค่ะ เตรียมตัวตอบโต้ในเรื่องของข้อขัดแย้งต่างๆเนาะ ลองพยายามโฟกัสในเรื่องของ เป้าหมายให้มากขึ้นนะคะ บางทีคุณอาจจะเกร็งข้อสอบไปก็ได้เนาะว่าคนในที่ประชุมของคุณนะคะเขาจะถามอะไรมากขึ้นนะคะ ฉะนั้นนะคะคุณก็จะเตรียมตัวก่อนได้นะคะ Ace of Cups The Empress ขึ้นมาค่ะ ลูกตาลมองว่าสุดท้ายแล้วอะค่ะ โอกาสดีๆจะหยิบยื่นให้คุณ แล้วก็การประชุม การสื่อสารนะคะ การงานของคุณเนี่ย The Empress ขึ้นมาเนี่ยได้ผลสำเร็จค่อนข้างดีนะคะ ดีกว่าเดิมนะคะสำหรับเดือนนี้เนาะ ในมุมของการเงินค่ะ ลูกตาลมองว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยคุณเองอาจจะได้ไม่ค่อยคุ้มเสียสักเท่าไหร่ บางคนอาจจะมีการโดนลดเงินเดือน หรือว่ามีโอกาสที่จะแบบว่าขายของเนี่ยก็อาจจะได้กำไรน้อยลงเนาะ เพราะอาจจะมีการลดแลกแจกแถมไปนะคะ อาจจะใช้เงินสำรองเก่าๆของคุณเนี่ยออกมาใช้ช่วยเหลือ จุนเจือคนในครอบครัวกันได้นะคะ Three of Pentacles ขึ้นมาเนี่ยการค้าการขายเดือนนี้ตามมองว่ามันจะดีขึ้น แต่ว่า Five of Wands ขึ้นมาเนี่ยบางทีก็ต้องระมัดระวังเรื่องของ การมีปัญหากับหุ้นส่วนได้นะคะ หรือว่าความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันเนี่ยเรื่องการเงินการบริหารจัดการเงินนะคะ มันก็ทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยบ้างเนาะ Chariot Nine of Wands แล้วก็ Seven of Cups ขึ้นมาค่ะ ตัวคุณเองเนี่ยอาจจะรู้สึกเหนื่อยล้าไม่มั่นใจในสถานการณ์ในอนาคตเนาะค่ะ แต่ตันมองว่าคุณเองยังสู้ Ace of Cups แล้วก็ The Empress ขึ้นมาค่ะ ตันมองว่าสุดท้ายแล้วค่ะการเงินของคุณเนี่ยจะมีโอกาสที่ดีขึ้นนะคะ ได้รับโอกาสดีๆค่ะ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยจะผ่านพ้นไปได้ดีเนาะ การเงินก็จะดีขึ้นเหมือนกันนะคะสำหรับช่วงนี้ ด้านการเรียนนะคะ ช่วงที่ผ่านมาน้องๆเองอาจจะต้องโฟกัสเรื่องของการเรียนค่อนข้างหนักนะคะ บางคนอาจจะมีการทำงานกลุ่มนะคะ มีการทำงานเป็นทีม แต่ว่าทีมไม่ค่อยเป็นทีมเนาะ อาจจะมีการไปเจอกับเพื่อนเก่านะคะ ทำงานกับคนเก่าๆของเรา แต่ว่าการทำงานเป็นทีมอาจจะดูค่อนข้างขัดแย้งกันนะคะ ความคิดเห็นไม่ตรงกันสักเท่าไหร่ค่ะ บางทีเนี่ยบางคนอาจจะต้องเสียสละทำงานมากกว่าเพื่อนนะคะ เราก็เหนื่อยแหละ <laughs> เราก็เหนื่อยแหละ เราก็รู้สึกว่าเอ๊ะ ทำไมฉันจะต้องเหนื่อยขนาดนี้เนาะ แต่พี่ตามองว่า The Chariot ขึ้นมาค่ะ ยังไงน้องๆก็สามารถที่จะฟันฝ่าอุปสรรคไปได้นะคะ เดือนนี้เนี่ยความรู้สึกเบลอๆงงๆอาจจะเกิดขึ้นนะ แต่พี่ตาลอยากให้เรากลับไปโฟกัสค่ะว่าจริงๆแล้วเราต้องการอะไรนะคะ Ace of Cups แล้วก็ The Empress ขึ้นมาเป็นใบสรุปค่ะ พี่ลูกตาลมองว่าโอกาสดีๆเข้ามานะคะ การเตรียมตัวนะวันนี้เนาะวันนี้เราอาจจะรู้สึกว่าเราทำงานเหนื่อยมากกว่าเพื่อน แต่พี่ลูกตาลมองว่ามันก็เป็นโอกาสดีๆในการพัฒนาตัวเองนะคะ Ace of Cups แล้วก็ The Empress ขึ้นมาเป็นใบสรุปนะคะ พี่ลูกตาลมองว่าการเรียนในเดือนนี้ก็จะมีโอกาสดีๆหยิบยื่นเข้ามานะคะ คะแนนเนี่ยก็สุดท้ายอ่ะจะได้ผลดีนะคะ จากความเหนื่อยความล้าสู้ไปเถอะยังไงเดี๋ยวยังไงเนี่ยได้ผลลัพธ์ดีๆแน่นอนนะคะสำหรับน้องๆชาวราศีพิจิกค่ะ ด้านความรักค่ะ เดือนนี้ชาวราศีพิจิกที่เป็นคนโสดเนี่ยอาจจะมีเจอรักจากการทำงานนะคะ หรือว่าการ present งานหรือว่าการเรียนก็ได้นะคะ ในช่วงนี้เนี่ยอาจจะมีคนเป็นที่เป็นคนธาตุดินพฤษภกันมังกร หรือจะเป็นคนธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกเข้ามาได้นะคะ แต่คุณเองนะคะอาจจะยังตีกับตัวเองอยู่นะว่าจะยังไงดีนะคะ บางคนอาจจะผ่านความรู้สึกของการที่แบบเหนื่อยกับความรัก หรือยังไม่ได้โฟกัสกับความรักมากนักนะคะ แต่ตารู้สึกว่าเดือนนี้มันเป็นความรักที่ดี เป็นความจริงใจที่หยิบยื่นกันมาให้นะคะ ก็มีโอกาสพัฒนาได้ในอนาคต ฉะนั้นถ้าใครอยากจะมีความรักนะคะ ก็สามารถที่จะแบบเปิดใจนะคะ รับคนใหม่ๆเข้ามาได้ แต่ว่าถ้าใครยังไม่พร้อมเนาะ ตันมองว่าการอ่านครั้งนี้มันเป็น general reading อะค่ะ ถ้าคุณไม่พร้อมเป็นเพื่อนกันไปก่อนก็ได้นะคะ ก็ถือว่าเป็นคนที่น่ารักเข้ามาหยิบยื่นความรักให้กับคุณค่ะ ไม่ได้เสียหายอะไรนะคะ Six of Cups ขึ้นมานะคะ แล้วก็ Five of Wands นะคะ แต่มองว่าเดือนนี้เนี่ยคนรักเก่าของคุณอาจจะกลับมาได้นะ มันอาจจะทำให้คุณปั่นป่วนหรือว่าไม่แน่ใจในความสัมพันธ์ค่ะ แต่ถ้าคุณยังไม่พร้อมที่จะแบบเปิดรับเขาเนี่ย คุณก็เตะถ่วงเวลาก่อนได้นะ แต่ลูกตาลมองว่าเดือนนี้นะคะ Ace of Cups แล้วก็ The Empress เป็นใบสรุปเนี่ย ยังไงอะค่ะ มันมีโอกาสดีๆที่ยื่นเข้ามาอยู่แล้วนะคะ คุณเองจะเป็นคนเลือกตัดสินใจได้ด้วยตัวเองนะคะสำหรับคนที่เป็นคนโสดชาวราศีพิจิกค่ะ ด้านคนมีคู่นะคะ เดือนนี้นะคะ อาจจะต้องมีการปรับการจูนนิดนึงนะคะ Five of Wands ขึ้นมานะคะ มันบ่งบอกถึงความขัดแย้งค่ะ คุณเองอาจจะมีปากเสียงกันความคิดเห็นไม่ตรงกัน อาจจะมีทัศนคติที่ไม่ตรงกัน อาจจะมีการถกเถียงกันได้นะคะ King of Wands ขึ้นมานะคะ Six of Pentacle ขึ้นมาเนี่ย ลูกตาลมองว่าช่วงที่ผ่านมานะคะ คุณเองอาจจะไปโฟกัสเรื่องของการงานหรือคนรักของคุณก็ได้นะ อาจจะโฟกัสเรื่องของการงานค่อนข้างเยอะค่ะ เวลาที่จะอยู่ด้วยกันจริงๆเนี่ยมันอาจจะน้อยนะคะ อาจจะเกิดภาวะงอแงงอแงงอแงกันได้นะคะ Six of Cups ขึ้นมาเนี่ย บางคนคนรักเก่าของคุณกลับมาสร้างปัญหาให้คุณก็ได้นะ แต่ว่าก็ถามว่าทุกอย่างผ่านพ้นไปได้ไหมค่ะ แต่มองว่ามันต้องแก้เรื่องของความระแวงสงสัย การขาดการโฟกัส ถ้าคุณหยิบยื่นความรักให้กันค่ะ แต่มองว่า Chariot ขึ้นมาเนี่ย เราสามารถต่อสู้ได้ เราสามารถประคับประคองความรักความสัมพันธ์ของคุณได้นะคะ Ace of Cups แล้วก็ The Empress ขึ้นมานะคะ ลูกตาลมองว่าทุกอย่างแก้ได้ด้วยความรักนะคะ ขอให้คุณนะคะหยิบยื่นความรักให้ต่อกันนะคะ The Empress ขึ้นมาความรักของคุณยังดีค่ะ ขอให้คุณหันหน้าไปคุยกัน หยิบยื่นความรักให้กันเท่านั้นเองนะคะ ความระแวงความสงสัยนะคะ สามารถเติมเต็มได้ด้วยการ present ตัวเนาะ การแบบ ใส่ความรักให้กันและกันเยอะๆ การที่ให้ความเอาใจใส่ให้กันมากๆค่ะ อย่าลืมเนาะว่าความคนรักน่ะเป็นแบตเตอรี่ที่ดีสำหรับคุณนะคะ ชาวราศีพิจิก ฉะนั้นอย่าโฟกัสที่งานจนลืม balance เรื่องความรักนะคะสำหรับเดือนนี้ ด้านสุขภาพนะคะ เดือนนี้ต้องระมัดระวังเรื่องของความเครียดวิตกกังวล บางคนอาจจะเป็นเรื่องของการปวดหัวไมเกรนก็ได้นะคะ การนั่งที่เดิมนานๆนะคะ คุณจะต้องปรับเปลี่ยนให้อยู่ในอิริยาบถที่ดีที่ถูกต้องนะคะ แต่จริงๆอ่ะหลายคนตอนนี้ work from home ใช่ไหมคะ บางทีนั่งผิดรูปผิดร่างเนี่ย มันจะทำให้เราปวดตัวปวดหลังปวดไหล่อะไรอย่างนี้ได้เนาะ บางคนถ้าหนักมากๆอาจจะลามไปถึงการเป็นออฟฟิศซินโดรมได้นะคะ ฉะนั้นนะคะเดือนนี้ก็มีโอกาสอยากให้ปรับ เนาะแบบปรับพฤติกรรมนิดนึงค่ะ อาจจะแบบเดินบ้างอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แล้วก็แบบเปลี่ยนแบบถ้ามีความเครียดเนี่ยจริงๆเนี่ยอยากให้แบบออกไปเจอธรรมชาติบ้าง บางคนออกไปเจอเรื่องของ ท้องฟ้านะคะ หรือว่าออกไปมองท้องฟ้าบ้าง ออกไป สูดอากาศข้างนอกบ้างนะคะ เข้าใจว่าตอนนี้คือมันค่อนข้างยากที่จะไปไหนเนาะ หรือว่าจะพักผ่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าถ้าเราได้แบบ ได้ energy จากธรรมชาติบ้างนะคะ หรือว่าได้พักผ่อนบ้าง พักสายตาบ้าง จะทำให้คุณรีแลกซ์มากขึ้นนะคะ เดือนนี้อยากให้ทานน้ำมากขึ้นเนาะ ปรับสมดุลของร่างกายด้วยนะคะ ก็จะเป็นอะไรที่ดีค่ะด้านการทำบุญค่ะ เดือนนี้แนะนำเป็นการบริจาคทานนะคะ จะทำร่วมกันหลายๆคนกับเพื่อนๆก็ได้นะ ตัวของการบริจาคทานเนี่ยอาจจะแนะนำเป็นเรื่องของอาหารแล้วก็เครื่องดื่มนะคะ หรือจะเป็นการบริจาคของที่เป็นเกี่ยวกับแม่และเด็กก็หรือว่ามูลนิธิที่เกี่ยวกับสตรี อันนี้ก็ถือว่าจะเป็นการเสริมดวงให้กับคุณนะคะ แต่อย่างที่บอกค่ะว่าการทำบุญจริงๆแล้วค่ะ ทำบุญเท่าไหร่ ทำบุญที่ไหน ทำบุญอย่างไรเนี่ยมันได้หมด ขอให้เราค่ะทำด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์ ทำตามกำลังศรัทธาตามหลักศาสนาของแต่ละคนได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมที่จะทำบุญกับพ่อแม่บุพการีคนที่เลี้ยงดูคุณมาด้วยนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ลูกตาลต้องขอบคุณทุกคนที่รับชมแล้วก็ติดตามนะคะ เชื่อมั่นในตัวเองค่ะ ศรัทธาในความดี ขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองนะคะ แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ ศีลเสมอแล้วเจอกัน สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ